ครับผมสวัสดีครับ ก็มาลงหมายเดิมครับ ติดตามชมครับ ก่อนอื่นก่อนเข้าไปชมก็ เพื่อนใหม่ก็ กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผม เพื่อนเก่าก็อย่าลืมกดไลค์ ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับติดตามชมครับ ไปดูกันครับว่าไปดูกันครับ วันนี้จะมีผลงาน จะมากจะน้อยแค่ไหนครับผม ติดตามดูครับ ตกเย็นๆครับผม นี่ก็ประมาณ เที่ยงครับผม ติดตามชมครับ ไปครับ ดูกันนี่ครับคันเล็กนี่ครับ นี่ครับคันเล็กนี่ครับ คันเล็กๆเนี่ย กินดีเหมือนกันนะครับ ปลาตะเพียนครับผม เดี๋ยวผมไซส์งามๆนะครับ ปลาตะเพียนครับผม มันๆครับเก็บปลา เบ็ดคันเล็กครับ แค่จิ๋วเดียว ไม่เห็นบ้างเนาะ มันๆครับผม นี่ครับ ลงมาแล้วครับในกระชังหมานหมานๆครับเก็บปลาแล้วครับ ลุยต่อครับ ครับดูคันนี้ครับ มาครับ ปลาอะไรครับ นี่ครับอืม ดูครับ ดูครับปลาอะไร ปลาตะเพียนครับตัวใหญ่เลยครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ปลากระมังครับผม มังตะเพียน โอ้โหตัวใหญ่ครับปลาตะเพียนครับผม นี่ครับ ปลาตะเพียน มันมาครับตัวใหญ่ครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลย มันครับ กำลังทอดเลยครับผม นี่ครับ ใส่กำลังทอดหมานหมานครับผมปลาตะเพียน กำลังทอดแล้วไซส์นี้มันหมานครับ ทอดกรอบ นี่ครับ ลงในกลางครับ มันมาครับติดตามต่อไปครับดูต่อแต้มต่อไปครับ ดูกันครับ ปลาอะไร ปลาอะไรครับ ปลากระมังครับผม สวยๆเลยครับ กระมังครับ อันนี้ก็กินครับเดี๋ยวเอา นี่ครับ นี่ปลากระมัง นี่ครับผม นี่ครับปลากระมัง น้องไก่กินครับเดี๋ยวเอาคันนี้ก็ หมานๆครับผม เก็บปลาครับ เห็นเปล่า ครับ เอา อันนี้ครับ กินมันจะกินพร้อมกันอย่างนี้แหละ เห็นเปล่าเนาะ เห็นไหมเนาะ โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้ กระมังครับตัวใหญ่ ใหญ่ครับ นี่ครับผม กระมังครับผมมันมาครับ เก็บปลาครับ มันครับผม ขยะ เขาตัดกิ่งไม้ไม้ไม่หมดเลยครับฝนลงเม็ดอีกแล้วครับ ครับผม เดี๋ยวผมเก็บโทรศัพท์ก่อนครับ ครับผมเก็บโทรศัพท์ก่อนครับ ฝนลงเม็ดมาแล้วครับมืดเลยครับผม โน่นเมฆฝน ครับผม ขอเก็บเบ็ดกันครับเออขอเก็บโทรศัพท์ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเปียกครับ ครับได้ปากกาหนึ่งตัวครับผมมันๆครับผม ตอนกินไม่ได้ถ่ายครับ ครับว่าจะถ่ายถ่ายไม่ทันครับจะต้องเอาปลาขึ้นก่อนครับผม กลัวจะหลุดครับผมมันๆครับผม สุดยอดเลยครับ ปากกาครับปากกา หมานๆครับเก็บปลาก่อนครับอย่าหลุด ครับผมวันนี้ก็เก็บเสร็จ เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวดูผลงานปลาครับผม เบ็ดอุปกรณ์เก็บเสร็จแล้วครับ ครับ เก็บเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวดูผลงานปลาครับวันนี้จะได้กี่แต้ม หมานแค่ไหนครับ ดูผลงานปลาครับนี่ครับ วันนี้ ติดอะไรวะ ออกยากจังเลย อืม ครับ ดูงานปลาครับ ไหนวะ ครับผม งานปลา นี่ครับ มันมันครับผม ครับได้หลายตัวแล้วครับ กำลังไซส์ใหญ่ๆครับผม ตะเพียนใหญ่ๆครับผม ปากกาตัวนึงครับปากกาตัวใหญ่ๆครับ มันครับผม ครับ มันครับผมไซส์ใหญ่ๆครับ นี่ครับผม มันครับผม โชว์นะครับ สายขาวครับเราไม่ได้ นี่ครับผม มาครับเก็บปลาก่อนครับ เป็นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวครับเทปลาก่อนครับเทปลาใส่กระเป๋าของก่อนครับ นี่ครับผลงานปลาวันนี้ครับ เต็มกระป๋องครับเก็บเต็มกระป๋องครับผม มันๆครับผม นี่ครับผมแค่นี้นะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด แชร์นะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอย่าลืมกดไลค์ผมนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ครับแค่นี้ปิดฝา จบ